หน่วยนี้จำจำได้ฉันเป็นคนได้บายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัตรสุขทุกคนยินดีตอนทำก็ซื้อสองสายฝนสามที่ไทยนั่นเองทุกคนเมื่อนี้เราอยู่เพื่อนน้องนิวเรามาเห็ดเมนูเมนูหอยหอยหอยน้องเปิ้ลกำลังนับจานกำลังไปเก็บมือมื่อคืนนี้ทุกคนไปเก็บมาโอ้โหพอจะได้นี่อันนี้น่าจะได้โลโลหนึ่งหรือดโลกว่านั่นเองทุกคนเอือแต่ว่าหอยกับแพงแพ่ง่เนี่ยพอเสียไปขายแล้วกัน คือครับซื้อมันมันบอมันจะผู้ใดเก็บหอยนามาปนตัวนี้มันก็เลยแบบอันนี้น่อยนึงนะทุกคนนี่เอาเสียเอาไปใหดกินเองมันเอาเช็ดเมนูอย่างที่ตามสซนกันเลยทุกคนเด้อไม่ยังไงหอยนางบอทุกคนตอนนี้ก็ล้างหอย ไม่ต้หอยหอยน้องเปิ้ลนะคะหอยน้องเปิ้ลเก็บกำลังกำตาลหอยน้องใช้กลอนเออหอยของเราสามคนไม่มีหอยน้องนิวนะน้องนิวไม่มีส่วนร่วมน้องนิวไม่มีส่วนร่วมของอันที่เราไปเก็บหอยวันนี้ชูกเอนหอยให้มันดีๆแ้วก็แบบหอยหอยงอหอยอย่างกับหอยหอยโกงเออหอยโกงหอยเอียงก็ว่าไปที่ปั่นหอยปันหอยหวานปันหอยผู้เจ้าหอยหวาน เรางานน้ำตาลจิดเยอะไไม่มีตาเนยค่ะตาอก็จะกคนเจเจีจแเจยสีเ็ดเพราะนสีจำแจนเนี้ใส่แบมาขามใส่ฟูฟูขามเลยจับจำเจี๋เผ็ดจีเผิดีเป็นมาจักจำขต้มออบค่ะอย่างนั้นก็ได้นะมันจะไงดีต้มอานี่ิกอเบอาาม สุดท้ายก็ไม่ได้ค่ะน้องน้ำตาลอยากไายหอยมากเลยตอนนี้อ๋อเปนหอยเอาหอยอันนี้เลยว้าวหอยเรื่องไหนสัโอ๋อน้าน้องนิวเอาไปใส่ไปโอเคอันนี้อันนี้ถูกอันนี้ถูกอันนี้ถูกไหนอันดีไรพอเอ็งเก็บน้ำนีแล้วหอยใหญ่ มาให้น้อยย่ยบ้งบงนนี่เาก็ไม่เหยนหอยใหญ่เลยเนาดูเปิ้ลกับหอยไอ้ิมากืเก็บกับหอยน้น่ารู้เปนอะไโอ้ยเอกจะได้คือกานหอยใหญ่นะทก็บอแ้ล้วก็ใส่คู่ไปเลยหอใหญ่อะไรงไปปีดองไกัได้ปทางน้นเนาะไปแล้คนน้องนิวกระดังไฟนะทุกคนตอนนี้กะอ้าไม่ใส่ดังไฟเธอขีถ่านใส่ไฟมบอก้วคน น้องเปิ้ลกะมาแล้วนี่ทุกคนใช่เฮ้ยตัวใส่อย่างแน่ต้มนะใส่ใบมะขามแต่ยังคนสทุกคนคนสิลงแบ๊บคนสิเฮ้ยรุมกันทุกคนคนสิเข้าแป๊บไหนเหินนี่ทางหน้านี่เบาทางหน้าทางหน้ากัน่าจะอยู่ฝุ่นเอ้าอ๋อเข้ามาทางหน้านี่แหละกระปิประตู้องเยี่ยมนี่ ได้ปีนประตูบังยี่มียี่ยใส่ปะอะไรยยุ้ยใส่ปะนี่ปีน,ปนปันคนมันจะเป็นต้องปีนแล้วนอนปะมาไม่เป็นไรเราเราตัวสูงอยู่ โคพ,พักกตมีกับเทมทุกคนมันแห้งบนแหลังทุกคนอันนี้เราจะใส่บุหรี่เลยตัวนี้ใส่ไหมไมเห็นงานไม่เสร็ว ทุกคนตอนนี้เราก็สิเอาใบมะขามนะทุกคนเนาะหลังจากเอาบโหสีไข่แห้วแล้วกันอ้ใบมะขามอ่อนต้มสมต้มสม,ม,มหอยโง่ใส่เยอะๆเลยทุกคนเอาเอาแน่แลวกันหลายเดิมนะทุกคน ตอน,นนี้น้องนิวของเรากําลังสวยข้าวอยู่นะจ๊ะข้าก็ได้สุกไปทีเรเลเบ้อยแต่ว่าหอยของเราสุกหรือย,ยังไม่รู้นะนี่หอยของเราหอยของพวกเราสามคนนั่นเองนะคะทุกคนีนบังใช้กน่นใ้เกิอืออดใช้เกิรบ่หลาดแฮะ เพลงตัวโหลดมาไหมบอหรือบอเคยลงเจอเธอบอเพลงเป็นบอเป็นยั้นอืมโอ้ยหน่วยนี้ันจำได้ฉันเป็นคนได้ไหอยฉันเองหอยใหญ่หอยน้องนิว โป่องเลยนะทุกคนนี่วจับกล้องนะยังไหนเหรอไ่้ไหมอู้มีน้องไม้น้ำทุกคนอู้หูทนตอนนี้น้องเปิ้นกันในโป่งแลนะ้วเนาะเรากำลังสิพากันจิ้มหอยมันพรอมตีเป็นรบกวนคือตังค์ใช้ถ้สิเอาตัวน,นี้จะเอาไปกินเอ้ยอันนี้นะเอาไปจิ้มใส่ตังอันนี้แบบกินต้มเนื้อไก่เนี่ย Ờ, ok. Nó nhiêu tham chèo. Thôi là mắng. Tạm sẽ xây tạm sẽ xin. nào chim đi. Áo bông mà. Ôi hoàn tụi con hoàn. บรรยากาศด้านนั้น่งดีจริงๆชิละบงนะนี่เอานี่เช็คให่ตรงอันเดียถ่า,ายไม่ด้ะมาจิ้มหอยน้ำกันเด้อจ้าอ๋อใช่คิดผิด เพ็ดไม้ก่อนจีเหลาไม้ก่อนตำนั้นตํำเนืเราเคยต่ำแต่ใส่หัทตำมาแ่งใส่ม,ม,มาถทแล้วก็ใส่หัวหอย,อยนำดึดื่มจำไม่ในประเด่นทุกคนเราก็พ่ากันจิ้มหอยเนาะ คนเราไหมจิ้มหอยเอามาให้ในหอยนะได้ก่อนหอยเขาได้ยกหอยหนอยอ้าวอ้าวหอยอัดอันหอยที่เหลือก็ยังเป็นลายหอยทุกคนไว้จิ้มแจ่วอันนั้นอันนี้อันนี้เขาใส่ต่ำคิดน่อยเห็นอยู่บ่เปิ้ล โอ้โหเอลเดี๋ยวนะฮะมันเป็นตัวหัวเบลบอกพี่น้องฮะหวานไม่รู้จิ้มแจวเอ้จิ้มหอยแล้วก็เอาแหวนเฮ็ดแจวนะครอนกล้องนางเปิ้ลอุ้ยตัวอะไรวะ ก็อะไรน้องนิวสีดำเจียวเนาะทุกคนเจียวทำรดาจีสีบุจีวอะไรก็ได้ถ้าน้องนิวทำพี่กินได้หมดแหละพี่กินได้กรบอ่ได้หถืเอามีมะนาวบ่เจียวทำรดา่น้ำโอเเอาไปมนาหอยอยู่นี่มีแต่หน่อยยั ฮะหกเนี่นิวต่าอย่านี้สีระอยู่หนะาายนิวต่ำแจ่วก่อนใส่ยังไเนี่ย ผงจีนมาเพลแล้วก็ใส่เกลือไปนหนูใส่ผักไปทุกคนเป็นไรครับ น้องเฮาสีมาต่ำต,ต,ต,ต่ำมาโถตับหอยต่ำมะแตงน้องแตงมึงแม่น่าบอกเลยนะน้องเดียวกว่า,วาไม่เป็นไรใส่ได้มาเพลนีดกระเพล็กะระดิกกระดอเอาเชอร์ดำหน่อยเอาจงในเพล็ดท้องจู้ๆคือตอนนั้นอ้ยกินมาได้เด้โอ้วน้องมินี่โอ้แมวดำมาแล้วคุณ 哦，team 啦。 เราเป็นความลับก็คือแป้งโน้นั่นคือเป็นความลับของเรานะคะ ลา้างแล้วพ่อหน่นะทำไ้เอาทำไ้เลยนี่บอกอะลรนนี่ทุกคนหัวหอยที่เราจิ้มจิ้มจุ๊มจุ๊บม,ม,มานข้กํกำลังจะตามตัวนี้ใส่ตามให่มาหัวมาแต่งบะเตอรก์ก็ยาดทุกคน,กคนมาหัวยิาา่งมาเดีเสิร์

ไอขอหัใจนห้ก <Works okay objectively> ัน <semester> น<ค>ะีไม่ใ <responses> ช่ผู้ชายนะน้องพี่ไม่ใช่ผู้ชายนะส่เด็กน้อยคือคู่มากินเหรอ แล้วเอ้ยไม่ใช่ตั้มแล้วแล้วอืม็นได้ๆพี่น้องติดแต่แสบบอลโคหลังหมดจ้ะอะไรสิบบอเลยอ๋อตาจะสีบิดมันแสบ <c oughs> ไอ้ยอมไปกินไปข่าวไปไปกินแล้วแล้วพี่น้องงั้นจะพากไปกินเลยมุดเป็นอย่างวะพี่น้องพี่น้องอาแฮปมือกืบความเสียพี่น้อง เฮ้บ่หไมนา้น,าน,านบอกบหวยทำมจิมบอกอ๊ะน,นี่นมี่ไหวจิมาเดีนีมาพี่น้องยามาอีกมัขับแค่โค์โคสิมกันสิมกันสิมกันรู้สิมกันรูน้ตัวนี้นะอุย้ยน้ำจีออกมาเอามาแคเจวน้องนิวแป๊บน,นึงเจลน้องนิวตืสเพ็ดนะ เจ้า่จ็อตเจบ่อืาอร่อยเวอร์น้ำสน้ตาลเขาตก่อนเขาไปเน้ำตะก้องน้ำบอสแต่ว่าสิบอี่ไปกินมาถืออันหนาวชาะกินเลยแต่ถืออันหาวอันาวขซน้ำตาลอืม vô danh, anh vô danh mẹ con nèo sao bọc em bao tìm sao sao bọc em sao bọc em sao bọc em sao bọc Mình cứ xay hỏi sao bọc em em จะแซมอมเราชอมาอ้ยต่ม่แซ่บแบบเนี้ยอแซ่บอเอได้ืเหรอ้องนิวไม่ชอบกินน้ำตาลอ้อแมวโดนนะเฮ้ยแดไวไปไหมทำมันไว้กระตุงเดี๋ยวกระเข้ามาเลย เรื่องเรือเอาเข้าอีกแต้มนะเอาเข้าอุ้มเข้าเอาได้ได้ตหน่อยตัได้ตัวไทปลาเทียนนอกขังแม่น้องไก่ยเีเล็งแมวหรอให้ยีเล็งที่ย่อขัเยีเล็งกันลินแต่ละมือเนาะไม่ก็อันเดียว สงสัยเหยียบตัวหยโขวดเจ็กเลยใช่ชไหมน้องน้ำตาลไม่มไมด้กินเลยอืมน้องำตาลนี่กานได้จะหอยเน่าทุกคน <c ười> เผือบกกาจ็บเคดบวดเขแป๊บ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 เผินก้องนี่คือมันยังเช่กูพักนเสวัสดีค่ะคุณในชีวิตประจำันคุณทำอะไรบ้างคะนอนนอนนอนาตักินกนทุกคนอทุกคนหมกขึ้นยแจว เป็นอะไรเปิ้ลคือยังบ่เสาร์อยู่อย่นี้นะเฮ้ยแซ<จ>่บเกี้ยงจ้าตอนนี้นะพ่อจะก,กี้เยงก็บ่ได้กินได้หอยนะแซ่บทุกคนเลยยังพ,พาบ่แซ่บอีหลีอ่ะเพชรสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงกับเพลงเท่านี้ทุกคนเด้อขอบใจทุกคนที่ติดตามทา้มแลกทุกคนเบิ่งโฆษณาให้ฝนนทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ไปเลยทุกคน แล้วก็ฝากปติตามเพจฝุ่นสะกตังใหม่ทุกคนสายฝนสาวกุ้ยไทยฝากเลยลทุกคนเด้อบ๊ายบายคิดมาเจอเดี๋ยวไหมาสจบๆอยู่นี่กะตาเอาแสงเลยเนาะความแสบ